tip เด็ด canva มาอีกแล้ว คราวนี้ใช้ equation หรือสมการในงานออกแบบกันเถอะ ง่ายและฟรีเป็นไงมาดูกันเลย นักศึกษาหลายคนเนี่ยก็น่าจะใช้ canva ในการออกแบบงานเนาะ แต่งานบางงานเนี่ยมันอาจจะต้องไปอยู่ในรูปของสมการแบบนี้นะครับ แล้วเราจะเอาสมการแบบนี้ไปใส่ใน canva ยังไงนะครับ วันนี้มีเปิดงานของเราขึ้นมาเนาะ
ก็แค่ทางออกครับ
เสร็จแล้วไปในส่วนของแอปนะครับ ตรงนี้นะครับให้พิมพ์หาคำว่า equation นะครับนะ ตัวนี้เป็นของ canva นะครับ ให้ใช้ฟรีนะครับ เราก็กดติดตั้งได้เลยนะ ตรงนี้นะครับเราก็แค่กด Open นะครับ มาที่จะเซตได้แล้วนะครับ อย่างสมการที่ผมใช้เนี่ย ก็อาจจะเป็นในส่วนของเศษส่วนผมก็ใส่ได้เลยนะครับ ถ้าใครมีพื้นฐานของ equation ของ Microsoft นี่ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือใช้เครื่องมือพวกนี้ได้หมดผมก็จะพิมพ์ไปได้เลยนะครับn เท่ากับใส่เศษส่วนเข้าไปนะครับสัญลักษณ์ต่างๆนะ เราก็ไปที่ advanced นะครับ เราจะเจอสมการต่างๆ ให้ใช้ต่อได้อีกเยอะเลยนะครับแต่ที่เราใส่สมการจนเสร็จนะ เราก็จะได้แบบนี้เลยนะครับก็กดไปทำว่า insert equation ได้เลยนะครับ ก็จะสร้างสมการขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะไปใช้ในส่วนของงานดีไซน์ต่างๆ ต่อไปได้แล้ว ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ โอเค ก็สามารถที่จะกดแชร์แล้วก็ดาวน์โหลดต่อไปได้เลย โอเค ถ้าถูกใจคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ